นี้กำลังปลูกใหม่ อายุ กำลังจะย่างได้2 เดือนนะครับ ต้นทุเรียนเล็กนั้น หลังจากที่มันแตกยอดเรียบร้อยแล้วก็เป็นอนัสัญญาณว่าเราจะใส่ปุ๋ยให้มันเพราะมันร้องขออาหารแล้วเนื่องจากว่า มันมี นะครับ มันมียอดอ่อนเกิดขึ้นแล้วนะครับตามกิ่งตามซอกใบพวกนี้แล้วก็ตามยอดนะครับก็แสดงว่า มันต้องการอาหารแล้วหลังจากที่เดือนที่1นะครับเราให้ไปแล้ว และก็กลางเดือน เราก็ให้ไปแล้วนะครับเพื่อกระตุ้นให้มันเจริญเติบโตวันนี้หลังจากที่เราให้ไปแล้ว2 ครั้งวันนี้เราก็จะมาดูว่า ครั้งต่อไปที่เราจะให้เนี่ยมันต้องการอะไรนะครับ ในต้นทุเรียนเล็กนั้น เป็นต้นที่ มุ่งในการสร้างกิ่งสร้างใบสร้างยอดสร้างราก เพราะฉะนั้นสูตรตัวหน้า ก็จะต้องมากกว่าตัวกลางและก็ตัวหลังนะครับสูตรที่เหมาะสมสำหรับมันก็คือสูตร 25-7-7 นะครับเพราะฉะนั้นก่อนใช้ก่อนทำเราจะต้องมาประเมินดูความต้องการของพืชซะก่อนนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรเราจะได้จัดปุ๋ยให้ถูกต้อง นะครับต้นนี้เป็นต้นแรกเดี๋ยวเราก็ไปดูต้นต่อไปนะครับว่าต้นอย่างอื่นนะต้นอื่นนั้นมีความต้องการเช่นเดียวกับมันหรือไม่นะครับ เราก็มาดูต้นที่2ต้นถัดไป ในต้นนี้ มันก็จะมี นะครับยอดอ่อน แตกออกมาแล้วนะครับมียอดปลีแตกออกมาและตรงซอกใบนะครับระหว่างกิ่งกับใบนี้ระหว่างลำต้นกับใบนี้มันก็จะมียอดอ่อนเกิดขึ้นนะครับก็แสดงว่ามันต้องการปุ๋ยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่ เราให้ความถี่ระยะ15 วันต่อครั้งนะครับก็น่าจะเหมาะสมสำหรับมันและสูตรที่ให้นั้น ก็ ใช้สูตร 25-7-7 นะครับเน้นตัวหน้าเหมือนเดิม เราก็มาดูต้นถัดไปอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็จะมีตาข้างนะครับสำหรับแตกกิ่งใหม่สำหรับ กิ่งข้างนะครับเสร็จแล้วที่เราพบก็คือ มีอาการใบไหม้อย่างนี้นะครับเกิดขึ้น ตรงนี้อันนี้ก็เกิดจากการกระทำของ คนใส่ปุ๋ยเองนะครับนั่นก็คือใส่ปุ๋ยเสริม มากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่เนี่ย ในต้นเล็ก มันต้องการปุ๋ยปริมาณน้อยๆถ้าหากว่าเราใส่เกิน สังเกตก็คือ นะครับขอบใบนี้มันจะไหม้ นะครับขอบใบจะไหม้ลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเวลาต้นทุเรียนปลูกใหม่ถ้าอยากจะได้เสริมปุ๋ยนะครับที่อยากให้มันโตไว การวัดตวงโดยการใช้มือกำนะครับหรือใช้กำมือหนึ่งกำมือนั้นมันมากเกินไปสำหรับ ต้นทุเรียนเล็กมันก็จะแสดงอาการใบไหม้อย่างนี้ให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีเครื่องมือวัดตวงก็คือใช้ฝาขวดน้ำครับท่านผู้ชมฝาขวดน้ำยี่ห้ออะไรก็ได้ นะครับตักปุ๋ยขึ้นมาแล้วก็ใส่ไปนะครับมันก็ได้ไม่เกิน10 เม็ดก็ใส่รอบตรงนี้แค่นั้นเอง นะครับก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราไม่เกิดอาการใบไหม้เช่นนี้ นะเพราะฉะนั้นการใช้ปุ๋ยที่ละลายน้ำนะครับที่เราชั่งวัดตวงเนี่ยดูจะปลอดภัยมากกว่า นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าใส่ปุ๋ยมากปุ๋ยเกินมันก็สามารถที่จะทำลายรากได้นอกจากทำลายรากแล้วก็จะเกิดอาการที่ใบ เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านผู้ชม มี ปัญหาเกี่ยวกับใบ นะครับเกี่ยวกับลำต้น แล้วก็ มีการสอบถามเข้ามาในกลุ่มหรืออะไรก็ตามท่านอย่าลืมว่าก่อนที่จะถามนั้นให้ลองย้อนกลับไปสัก7 วันว่า ก่อนหน้านั้นที่จะเกิดอาการเหล่านี้ท่านใส่อะไรลงไปใส่ปริมาณเท่าไหร่อันนั้นแหละคือผลของมันที่จะแสดงออกมานะครับเพราะฉะนั้นต้นทุเรียนเล็ก ปลูกใหม่ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงถ้าหากว่าอยากใส่ก็ใส่สัก 2-3 เม็ด ก็จะไม่เกิดอาการอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราดูต้นถัดไปนะครับ ต้นทุเรียนเล็กนี้ก็มีอาการ แตกยอดแล้วนะครับตรงปลายยอดก็มียอดเขี้ยวเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีใบด่างเกิดขึ้น ตรงปลายกิ่งตรงนี้นะครับใบก็เริ่มที่จะ อากางออกแล้วก็ตรงนี้ก็มียอดใหม่เกิดขึ้นมายอดยาวออกก็แสดงว่าก็ยังต้องใช้สูตร 25-7-7 เหมือนเดิม นะครับก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าวันนี้จะใช้ปุ๋ยอะไรเราก็มาดูความต้องการของพืชก่อน นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเลือกใช้สูตรปุ๋ยนะครับแล้วก็ปริมาณที่ถูกต้อง หลักการของมันก็คือใส่น้อยแต่ใส่บ่อยๆนะครับก็จะทำให้พืชของเราเจริญเติบโตได้นะครับและที่อาการสังเกตอีกหนึ่งอันก็คือ ใบนี้มันมีอาการเริ่มเหลืองเห็นไหมครับท่านผู้ชมมีอาการเริ่มเหลือง เดี๋ยวเราก็จะเสริมธาตุบางตัวเข้าไปหลังจากที่เราวิเคราะห์ว่าวันนี้เราจะใส่อะไรแล้วและพบว่าพืชมีอาการอย่างไรต้องการอะไรนั้น เราก็จะใช้สูตรพื้นฐานของเรานะครับซึ่งมีอยู่ซึ่งแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะครับก็กลุ่มที่ปรับปรุงดินและป้องกันเชื้อโรคนะครับ กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มฮอร์โมนกลุ่มที่3ก็คือสูตรอาหารก็คือกลุ่มสูตรปุ๋ยนั่นเองนะครับ เพื่อง่ายแก่การจดจำนะครับ อัตราส่วนที่เราใช้นั้นนะครับถ้าหากว่าเป็นต้นเล็ก เราก็ใช้ปริมาณลดลงก็ไปซื้อ อะมิโนสาลาย หรือฮิวมิคที่เป็นกิโลกิโลมาเนี่ยเราก็จะทำให้ เกิดการประหยัดและใช้คุ้มค่าก็คือ เราก็อาจจะแบ่งเป็น200 กรัมก็จะใช้ได้5ครั้งถ้าหากว่าแบ่งเป็น250 กรัมเราก็ใช้ได้4ครั้ง นะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนแต่ละครั้งเราก็ต้องคิดด้วยนะครับว่าใส่ไปเนี่ยเสียเงินทั้งหมดไปเท่าไหร่ตัวที่1เราก็ใช้ ฮิวมิกหรือฟูลวิก 200 ถึง 250 กรัม เพื่อปรับปรุงดิน ฟื้นฟูรากบำรุงราก แล้วก็ช่วยให้ พืชเจริญเติบโตได้เร็วนะครับเป็นเสริมธาตุเสริมอาหาร ต่อไปตัวนี้ก็คือ อะมิโนสาหร่าย นะครับอันนี้เป็นถุงบรรจุมันก็จะมีลักษณะอย่างนี้ นะครับเวลาเราเปิดดูมันก็จะมีกลิ่นหอมของสาหร่ายใช้200ถึง250 กรัม นะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มานั้นเราก็จะใส่2 3 4 ช้อนก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับแล้วแต่ว่า ใครมีฝนชุกมากกว่ากันแต่ถ้าหากว่าฝนไม่ชุกเราก็ใส่ 2-3 ช้อนนะครับเพื่อป้องกันแล้วก็ทำให้ ต้นไม้ของเราแข็งแรงเจริญเติบโตเราเน้นการป้องกันนะครับที่ช่วยให้พืชเจริญเติบโตปกตินะครับก็คือ ใช้อะโทนิกหรือโซเดียมไนโตรฟีโนเรต ตัวนี้จะช่วยในการบำรุงรากฟื้นฟูราก นะครับเพราะฉะนั้น การที่เราอยากจะให้พืชเจริญเติบโตได้เร็วเราต้องไปบำรุงที่รากก่อนส่วน กิ่งก้านใบเป็นผลผลิต นะครับเป็นที่มาจาก การทำงานของรากนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่รากพุ่งยอดมันก็พุ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ฮอร์โมนกระตุ้นแต่เราใช้ปริมาณเล็กน้อยนะครับใช้ประมาณครึ่งช้อนแกง อันนี้ก็จะใช้ สูตร 2577 ประมาณ400 กรัมช่างวัดตวงแล้วนะครับเราใช้ 2577 400 กรัม และก็เสริมด้วย 4600 เล็กน้อยนะครับเพื่อให้เกิดการแตกยอดอย่างต่อเนื่องอันนี้อย่าใส่มากนะครับใส่มากต้นอาจจะตายได้นะครับ ใช้น้อยๆใส่บ่อยๆแค่นั้นเองเสร็จแล้ววันนี้หลังจากที่เรา ดูต้นเรียบร้อยแล้วพบว่าบางต้นก็เริ่มเหลือง บางต้นนี่ใบเริ่มเหลืองแล้วนะครับก็แสดงว่าธาตุอาหารเริ่มไม่เพียงพอ เราก็จะเสริมด้วยแมกนีเซียมซัลเฟตการที่พืชใบเริ่มเหลืองนะครับสีเขียวเริ่มหายไปมีสีเหลืองมาทดแทนอายุของใบก็จะสั้นลงเนื่องจากว่าพืชดึงอาหาร ยอดใหม่นั้นยอดใหม่ใบใหม่นั้นดึงอาหารไปเร็วจากรุ่นพี่จึงทำให้ใบอายุสั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเสริมด้วยแมกนีเซียมนะครับซัลเฟตนะครับจะใช้ซัลเฟตก็ได้ไนตริกก็ได้นะครับน้ำหมักขี้วัวน้ำหมักขี้ไก่น้ำหมักขี้ค้างคาวนะครับน้ำหมักปลาหลายๆอย่างผสมกันนะครับ เพื่อให้ มันได้รับทุกอย่างที่เรามีนะครับก็ใส่เข้าไปแต่จะใส่ประมาณ200แค่นั้นเอง นะครับก็ใช้แค่นี้นะครับ ส่วนท่านจะเสริมแคลเซียมโบรอน ซึ่ง เป็นสารละลายที่เตรียมไว้ ก็นำมาใช้ได้แต่ถ้าไม่มีก็ใช้แค่นี้ก็ได้หากจะใช้แคลเซียมโบรอนก็จะใช้200 ซีซีหรือ200 ml ตามขวดน้ำอัดลมเหล่านี้ก็ได้นะครับทั้งหมดนี้ก็ใส่ในถัง200 ลิตรนะครับใส่เรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำให้ครบ200 ลิตรก็นำไปใช้ได้ นะครับส่วนท่านที่มีระบบน้ำแล้วก็สามารถปล่อยไปกับระบบน้ำได้ นะครับแล้วแต่ว่าอย่างไหนที่เหมาะสมสำหรับท่านนะครับก็เลือกเอาส่วนการใส่นั้นจะใส่อะไรก่อนใส่อะไรหลังก็ได้ นะครับ แต่ว่าผมขอแนะนำว่าควรจะใส่ไตรโคเดอร์มาก่อนเพื่อที่จะให้มันมีการแตกตัวแล้วก็ทวีจำนวน ของเชื้อเนี่ยมาก นะครับต้นทุเรียนเล็กเมื่อเปรียบเทียบกับต้นทุเรียนใหญ่สูตรก็คล้ายๆกันแต่ใช้ปริมาณน้อยกว่าแค่นั้นเองนะครับ